สวัสดีค่ะ ทัศนาสุติน นักวิชาการจัดเก็บรายได้ สังกัดกองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้ กองคลังก็มีเรื่องที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องการให้บริการด้านการรับเงิน การจ่ายเงินของกองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ กองคลังก็มีเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์ในการออกให้บริการจัดเก็บนอกสถานที่นะคะ ตามโครงการ Two Door Service ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กองคลังก็มีแผนที่ออกให้บริการจัดเก็บนอกสถานที่นะคะ ในการจัดเก็บค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากผู้พักในโรงแรมนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ห่วงด้วยกันนะคะ ที่ผ่านมานะคะ กองคลังก็ ไม่ได้ออกให้บริการจำนวน สอง ห่วงด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ทำให้ ไม่ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ออกให้บริการนอกสถานที่จำนวน สอง ครั้งด้วยกันนะคะ ซึ่งก็คือ เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ ก็ยังไม่มีผู้ติดเชื้อจากโรคดังกล่าวนะคะ เราก็เลยมีการปรับแผนการออกให้บริการจัดเก็บนะคะ ซึ่งเราก็จะรวบ จัดเก็บในห้วงเดือนอ่ามีนาคมนี้นะคะ ซึ่งมีกำหนดการดังนี้นะคะ คือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราก็จะออกให้บริการจัดเก็บในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ วันที่ สิบห้า นะคะ ออกให้บริการจัดเก็บในพื้นที่อำเภอขุนยวมนะคะ แล้วก็วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า นะคะ เราก็จะออกให้บริการในพื้นที่อำเภอปายและอำเภอปางมะผ้านะคะ แล้วก็วันที่ สิบแปด สิบเก้า นะคะ เราก็ออกให้บริการจัดเก็บในพื้นที่อำเภอแม่เสรียงนะคะ ซึ่งในส่วนของอำเภอแม่เสรียงนะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์ประสานงานอำเภอแม่เสรียงนะคะ เป็นผู้ให้บริการจัดเก็บนะคะ ก็อยากจะขอฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้ประกอบการโรงแรมเกสต์เฮาส์ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ช่วยเตรียมแบบยื่นชำระนะคะ บัญชีผู้เข้าพักนะคะ เพื่อที่ว่าเจ้าหน้าที่จะได้อำนวยความสะดวกในการคำนวณหรือว่าให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการให้บริการจัดเก็บนอกสถานที่นะคะ ก็ขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการด้วยนะคะ ค่ะก็ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ท่านผู้ประกอบการโรงแรมเกสต์เฮาส์จะติดต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ทางช่องทางไหนบ้างนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีเข้ามาทำให้เราได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่องทางที่ท่านผู้ประกอบการจะชำระค่าธรรมเนียมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดจากผู้พักในโรงแรม ภาษีบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ จากผู้ค้าน้ำมันแล้วก็ยาสูบนะคะ ท่านสามารถชำระผ่านการโอนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ ธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาแม่ฮ่องสอนค่ะ ชื่อบัญชีนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เลขที่บัญชี ห้าศูนย์แปด หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สามสามสี่ สี่ นะคะ ค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่สะดวกมากๆเลยนะคะ โดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือไม่ต้องเดินทางไปธนาคารที่ไปเจอคนเยอะๆ หรือว่าต้องรอเป็นเวลานานนะคะ นั่นก็คือช่องทาง คิว อาร์ Code ค่ะ ท่านสามารถยิง คิว อาร์ Code นะคะ ชำระผ่านแอปในมือถือของท่านได้เลยนะคะ ทุกธนาคารนะคะจะไม่มีค่าธรรมเนียมในการโอนให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ แล้วก็เมื่อท่านได้โอนให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วนะคะ ก็อยากจะรบกวนนะคะ ผู้ประกอบการช่วยแจ้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดณวันที่โอนเลยนะคะ เพื่อที่ว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะได้ออกใบเสร็จรับเงินนะคะ ซึ่งในการออกใบเสร็จรับเงินนั้นจะเป็นการออกใบเสร็จผ่านระบบเรียลไทม์นะคะ หรือ หรือนั่นก็คือแบบเวลาจริงอะค่ะ ซึ่งถ้า ถ้าเราไม่ทราบว่าที่ไหนโอนมาให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ เราก็ไม่สามารถออกใบเสร็จให้ได้อะค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะได้ดำเนินการจัดส่งใบเสร็จรับเงินที่เราออกให้ผู้ประกอบการทางไปรษณีย์นะคะค่ะแล้วก็ ในการ ปกติแล้วในการชำระค่าธรรมเนียมก็จะมีการยื่นแบบก็คือแบบรายการนำส่งค่าธรรมเนียมนะคะซึ่ง ท่านสามารถถ่ายรูปส่งไปที่ ไอ ดี ไลน์ ของงานจัดเก็บรายได้กองคลังได้นะคะนั่นก็คือท่านกรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วก็ลงชื่อข้างล่างตรงที่ลงนามนะคะ เมื่อท่านเรียบร้อยแล้วท่านก็ถ่ายรูปนะคะแบบชัดๆเลยอะค่ะแล้วก็ส่งผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะซึ่งท่านสามารถแอดแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สอง สาม ศูนย์ หก นะคะซึ่งในเบื้องต้นนะคะกองคลังก็ได้จัดส่งหนังสือแจ้งผู้ประกอบการล่วงหน้าแล้วนะคะคาดว่าไม่เกินอาทิตย์หน้าสักประมาณวันพุธอย่างนี้นะคะก็น่าจะได้รับหนังสือทุกแห่งแล้วนะคะท่านสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้นะคะซึ่งในตัวหนังสือนะคะทางอบจ.ก็ได้มีการแนบแบบยื่นชำระแล้วก็วิธีการคำนวณนะคะว่าคำนวณอย่างไรที่จะต้องชำระค่าธรรมเนียมให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราค่ะ หรือไม่ท่านก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่กองคลังเลยนะคะซึ่งเป็นเบอร์ของกองคลังค่ะซึ่งเบอร์โทรศัพท์ หมายเลขนะคะ ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง หก ค่ะสุดท้ายนะคะก็มีเรื่องที่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็รณรงค์นะคะให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะหากท่านอยากมีส่วนร่วมในการพัฒนารายได้ให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนอ่าไม่ยากเลยค่ะท่านเพียงแค่หันมาเปลี่ยนมาใช้ป้ายทะเบียนรถแม่ฮ่องสอนตามสะดวกเลยนะคะหากว่าท่านใช้ป้ายทะเบียนรถแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะอย่าลืมชำระภาษีรถประจำปีนะคะตรวจสอบรถของท่านรถที่อยู่ในครอบครองของท่านด้วยนะคะว่ารถแต่ละคันของเราได้ชำระภาษีครบถ้วนหรือยังนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเนื่องจากว่าภาษีที่เราชำระไปในทุกๆปีนะคะนั่นก็คือภาษีที่จะกลับคืนสู่แม่ฮ่องสอนนะคะเพื่อนำมาพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะเท่านี้ท่านก็มีส่วนร่วมในการพัฒนารายได้แล้วก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของเรานะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะก็คือเช่นเดิมค่ะหากมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อได้ที่ กองคลังนะคะจริงๆแล้วโครงการนี้เรา ร่วมมือกับ สำนักงานขนส่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราค่ะก็อยากจะฝากด้วยนะคะ ใช้เท่ากับช่วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้คุณครูให้พวกเราเขียนเรียงความว่า แม่ฮ่องสอนบ้านฉัน มีเพื่อนๆหลายคนเขียนเรียงความถึงแม่ฮ่องสอนมากมายว่าดีอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นน้านุ้ยที่ใจดีชอบเอาขนมมาให้ ป้าพินที่ไปไหว้พระทุกวัน และยังมีคุณน้าตำรวจที่โบกรถให้พวกเราทุกๆวัน เพื่อนบางคนก็เล่าว่าหมู่บ้านของเขาน่าอยู่ขนาดไหน ส่วนตัวหนูเองเขียนว่าแม่ฮ่องสอนมีป่าไม้ที่สวยงาม หนูจึงสรุปได้ว่าแม่ฮ่องสอนมีผู้คนที่ดีและป่าไม้ที่งดงาม แต่หนูอยากให้สิ่งเหล่านี้อยู่กับเราไปนานๆหนูว่าจริงๆแม่ฮ่องสอนมีสิ่งดีๆมากมายอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากให้ทุกอย่างอยู่ไปนานๆ พวกเราต้องร่วมมือกัน แล้วสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับพวกเราชาวแม่ฮ่องสอนไปอีกนานแสนนาน
แม่ฮ่องสอน จังหวัดที่เต็มไปด้วยทรัพยากรสำคัญและธรรมชาติที่สวยงามมากมาย อีกทั้งยังมีผู้คนที่มีจิตใจที่งดงาม แม่ฮ่องสอนจึงได้สมญานามที่ว่า วัฒนธรรมสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ แต่หากจะให้ทุกอย่างเหล่านี้มั่นคงต่อไป พวกเราต้องร่วมมือกัน ช่วยเหลือกัน โดยเริ่มจากชุมชน และแพร่ขยายต่อไปในทุกภาคส่วน เพียงแค่เราช่วยกันสอดส่องดูแล ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยกันดูแลให้ชุมชนน่าอยู่ อย่างเรื่องเล็กน้อยที่เรามองข้าม เช่น การเปลี่ยนมาใช้ป้ายทะเบียนรถแม่ฮ่องสอน ก็สามารถนำเงินภาษีมาช่วยจังหวัดได้อย่างมหาศาล ช่วยกันสำรวจรังวัดขอบเขตหมู่บ้าน ที่อยู่อาศัย ที่ดินทำกิน พื้นที่ป่าใช้สอย และป่าอนุรักษ์ หากมีการสำรวจ ชุมชนก็จะมีการพัฒนาที่เข้าถึงของถนน ไฟฟ้า ประปา และยังมีการส่งเสริมการทำการเกษตรอย่างเหมาะสมตามสภาพพื้นที่ เช่น ที่ดินตรงนี้อาจจะเหมาะกับการปลูกกาแฟมากกว่าการปลูกกระเทียมหรือข้าวโพดก็ได้ ให้ชุมชนร่วมกันกำหนดกฎระเบียบในการอยู่ร่วมกับป่า เกิดการยอมรับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และชุมชนก็จะกลายเป็นผู้ที่ดูแลรักษาป่าได้ด้วยตนเอง สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแค่ส่งผลต่อชุมชน ยังส่งผลให้หน่วยงานในทุกภาคส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เกิดการบูรณาการเพื่อรักษาสิ่งดีๆเหล่านี้ ให้คงอยู่และเพิ่มขึ้นอีกต่อต่อไปในภายภาคหน้า ตามคำปณิธานที่เรามุ่งมั่นอยากให้แม่ฮ่องสอนกลายเป็นจังหวัดรักป่า เพราะเมื่อป่าอยู่ได้ คนอยู่ได้ เราก็จะพัฒนาได้
เฮก็แล้ว
เฮก็แล้ว เฮก็แล้ว
เฮโกเหลว
เฮก็แล้ว
เฮก็แล้ว เฮกโลเมืองธรรม
มาสิปุเลเตียเว
การเฮาอ้อ
ตีตีเข้ามากาจาวิตีเลย
ทำเพื่อหมู่บ้านของเราครับ
งาคาที่ว่าเว
มรดกธรรมชาติท่ามกลางสายหมอกบนดอยสูง วัตถุดิบจากธรรมชาติที่อยู่คู่ชุมชนจากรุ่นสู่รุ่น พัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านที่สั่งสมมานานแสนนาน สินค้าคุณภาพจากใจเราสู่มือคุณ เราอยากให้คุณได้ใช้สินค้าระดับพรีเมียมจากภูมิปัญญาของเราสู่มือของคุณ เป็นรอยยิ้มของความภาคภูมิใจ พร้อมส่งรอยยิ้มกลับคืนสู่ท้องถิ่น จากโลคอลสู่เลอค่า เห็ดก้อเหลียว เราทำเอง